สวัสดีครับ จากร้านประดับยนต์เมกเลช็อปครับ วันนี้ก็ได้มีลูกค้านำรถ บี เอ็ม อี สี่หก เข้ามาติดตั้ง Push Start นะครับ เป็นระบบล็อกคลายล็อกอัตโนมัติพร้อมรีโมททรงออดี้นะครับอ่าก็การใช้งานของตัวรีโมทครับ เดินเข้าใกล้ตัวรถ รถทำการคลายล็อกให้อัตโนมัตินะครับ ทั้งสี่บานนะครับ จะมีสัญญาณไฟกระพริบนะครับผม ก็เมื่อถือรีโมทออกห่างครับ รถทำการล็อกให้อัตโนมัตินะครับ จะมีสัญญาณไฟกระพริบนะครับ อ่า ตัวนี้ก็สามารถสั่งงานสตาร์ทเครื่องผ่านตัวรีโมทระยะไกลได้นะครับ เพียงกดปุ่มค้างไว้ประมาณสี่วินาทีครับ อ่ารถทำการสตาร์ทให้นะครับ ระหว่างสตาร์ทผ่านตัวรีโมทครับ ประตูทุกบานทำการล็อกให้นะครับผม อ่า ก็สามารถสั่งดับได้เช่นกันนะครับ กดปุ่มเดิมค้างไว้ครับผม อ่าโอเคครับ ครับผมมาดูฟังก์ชันของปุ่มสตาร์ทนะครับ ตัวบริเวณปุ่มสตาร์ทก็จะติดตัวกับเบ้ากุญแจเดิมนะครับ เข้ารูปอย่างสวยงามนะครับผม ก็การใช้งานครับกดหนึ่งครั้งก็จะเป็นไฟ เอ ซี ซี ครับ วิทยุทำงานนะครับ อ่าหนึ่งครั้งก็จะเป็นระบบ on นะครับ อีกครั้งจะเป็นฟังก์ชันปิดครับผม สตาร์ทเครื่องนะครับ อย่าเบรกนะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ วันนี้ก็ได้ทำการสตาร์ทเครื่องไปที่เรียบร้อยนะครับ ระหว่างที่สตาร์ทเครื่องครับ ก็สามารถล็อกคลายล็อกที่ประตูได้นะครับ สังเกตนะครับผม อ่า นี่ทำการปลดล็อกนะครับ ล็อกนะครับ คลายล็อกครับ ทำการดับเครื่องยนต์ครับ อย่าเบรก กดปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ ระบบ Push Start นะครับ ก็จะเป็นระบบการขโมยในตัวด้วยนะครับ ก็สมมุติเราทำการล็อกนะครับผม ก็ไม่สามารถแบบกดที่ปุ่มสตาร์ทได้นะครับ ต้องการคลายล็อกเท่านั้นนะครับ ถึงก็ถึงสามารถใช้งานปุ่มสตาร์ทได้นะครับทำการเดินออกห่างนะครับ อ่า ครับผมร้านประดับยนต์เมเลช็อปขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้ครับผมครับผม